เต้ยจรินทร์พรขอโทษแต้วที่ไม่ได้ไปงานปาร์ตี้สละโสด ยันไม่ได้ทะเลาะกัน เต้ยจรินทร์พรขอโทษแต้วณฐพรที่ไม่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้สละโสด ก่อนหน้านี้มีหลายคนสงสัยว่าทำไมนางเอกเพื่อนซี้อย่างเต้ยจรินทร์พรถึงไม่ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้สละโสดของว่าที่เจ้าสาวแต้วณฐพรทั้งๆที่เพื่อนแก๊งเฟอร์บี้อย่างมิวคณิษฐาแมทภีรนีย์และมิ้นท์ชาลิตามากันครบทุกคน และล่าสุดสาวเต้ยก็ได้เจอกับแต้วและประไนที่งานแต่งของเจมส์และโฟม และได้ถ่ายรูปร่วมกันโดยงานนี้สาวเต้ยก็ได้โพสต์ขอโทษแต้วแล้วค่ะ ค่ะก็ไม่มีอะไรกันนะคะ ชาวเน็ตก็สงสัยกันเหลือเกิน และจับตามองทุกคนเลยค่ะ แต่งานนี้สาวเต้ยจรินทร์พรก็ไม่ให้ชาวเน็ตสงสัยนานนะคะ โดยเธอนั้นได้ออกมาชี้แจงแล้วค่ะ เป็นอันว่าไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่นะคะ เราไปชมภาพสวยๆของพวกเขากันเลยค่ะ